คำคำเดียวที่ใช้ชนะใจนะครับ เจ้าของที่ดินนะฮะซึ่งมีความอาวุโสหรือว่ามีอายุมากกว่าเรานะครับ ยกตัวอย่างเช่น เวลาเราไปเจรจาซื้อขายที่ดินกับคุณลุงคุณป้าคุณตาคุณยายต่างๆนะครับ เราจะมีการพูดอย่างไรนะครับ ให้มัดใจให้ชนะใจให้โน้มน้าวใจให้คุณลุงคุณป้าคุณตาคุณยายเหล่านั้นนะครับใจอ่อนนะครับโอนอ่อนต่อเงื่อนไขและก็ข้อตกลงของเราได้นะครับ วันนี้ผมมีเคล็ดลับดีๆนะครับ ซึ่งเกิดจากประสบการณ์ของผมเองนะฮะเพื่อนๆตามประสบการณ์ส่วนตัวของผมแล้วเนี่ย ผมมั่นใจว่าพูดห้าคนเนี่ยสี่คนเนี่ยจะโอเคกับคำพูดลักษณะเหล่านี้นะครับ ซึ่งคำพูดนี้เนี่ยผมไม่ได้หมายถึงว่าจะต้องพูดคำคำเดียวกับผมเป๊ะๆทุกคำนะครับ เป็นลักษณะคำพูดเป็นประเภทคำพูดนะครับ เป็นกลุ่มคำพูดที่พูดแบบนี้แล้วเนี่ย การันตี แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเจ้าของที่ดินที่มีความอาวุโสนี่จะใจอ่อนนะครับคำพูดคำนั้นหรือว่าประโยคนั้นเนี่ยคืออะไรนะครับคำคำนี้หรือว่าประโยคนี้ก็คือเราพูดคำว่าผมมาขอความเมตตานะครับ ผมมาขอโอกาสนะครับ คุณตาคุณยายนะฮะได้ผลชะงัดนักแลนะครับเพื่อนๆ เพราะว่าคนที่มีความอาวุโสกว่ามากกว่าเรานะครับ เป็นคุณลุงคุณป้าคุณตาคุณยายเนี่ยเขาจะมองเราเป็นคนที่อ่อนน้อมถ่อมตนนะครับ เป็นวัยรุ่นไฟแรงมีความรู้ความสามารถนะครับ เป็นคนมุ่งมั่นขยันทำมาหากินนะครับ บางทีเนี่ยอายุของเราเนี่ยอาจจะรุ่นราวคราวเดียวกับลูกของพวกเขานะครับ ทีเนี้ยเขาจะมองเราว่าเปรียบเสมือนเป็นเหมือนลูกเหมือนหลานนะครับ เขาอยากที่จะให้โอกาสของเรา นะครับ เราต้องพูดในลักษณะนี้นะครับ ลักษณะการไปขอโอกาสนะฮะ ไปขอความเมตตาจากท่าน นะครับ เราอาจจะพูดในเชิงที่ว่าคุณลุงคุณป้าครับ ผมเนี่ยมีลูกค้าอยู่ สามสี่ รายนะฮะ ที่สนใจอยากจะมาซื้อที่ดินตรงนี้นะครับ โดยเขาจะแบ่งล็อกซื้อนะครับ ตามกำลังเงินที่เขามีอยู่นะครับ ตอนนี้ผมมีลูกค้าอยู่ สามสี่ รายแล้วนะครับ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยในเรื่องของการซื้อเงินสดที่ผมจะลงทุนก่อนเนี่ยผมยอมรับว่าผมเนี่ยไม่มีเงินมากขนาดนั้นนะครับ แต่ว่าผมมีเงินบางส่วนที่จะมาตกลงทำสัญญาจะซื้อจะขายกับคุณลุงหรือว่าคุณป้าในวันนี้นะครับ แล้วผมก็อยากจะขอโอกาสนะครับ ขอความอนุเคราะห์นะฮะ ขอความเมตตาจากคุณลุงคุณป้านะครับ ให้ผมได้ใช้ความรู้ความสามารถสุดฝีมือนะครับ ตรงนี้นะฮะ แล้วผมจะไม่ทำให้คุณลุงคุณป้าผิดหวังนะครับ ถ้าได้ให้โอกาสผมสักครั้งหนึ่งนะฮะพูดในลักษณะนี้นะครับ พูดในทำนองนี้นะครับ เป็นแพทเทิร์นประมาณนี้แหละนะครับ ผมมั่นใจนะฮะ มั่นใจไม่สี่ในห้าคนก็สามในห้าคนที่เราไปเจรจาต่อรองในเรื่องของการลงทุนการซื้อขายที่ดินเนี่ย จะใจอ่อนนะครับ ใจอ่อนลงมาบ้างนะครับ หรือว่าใจอ่อนลงมามากเลยนะครับ แล้วหลังจากนี้เนี่ยเราก็ไปพูดคุยในเรื่องของเงื่อนไขสัญญาต่างๆที่เราเตรียมพร้อมมาไว้นะครับ เป็นอย่างไรบ้างที่นี้นะฮะเพื่อนๆลองเอานำไปใช้นะครับ แล้วก็ได้ผลอย่างไรเนี่ยอย่าลืมมาบอกผมด้วยนะครับ มาแชร์ประสบการณ์ให้ผมได้ฟังด้วยว่าได้ผลไม่ได้ผลอย่างไรนะครับ ผมก็อยากทราบเหมือนกันนะครับ แต่ว่าโดยส่วนตัวของผมแล้วเนี่ยผมค่อนข้างที่จะ พูดลักษณะนี้แล้วเนี่ยได้ผลนะครับผมก็หวังว่าคลิปนี้เนี่ยจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับต่อเพื่อนๆท่านใดที่สนใจในเรื่องราวของธุรกิจที่ดินและอสังหาทุกท่านนะฮะและอย่าลืมติดตามคลิปดีๆมีสาระแบบนี้กับรายการ เบสิก อสังหาในคลิปต่อๆไปเรื่อยๆนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณเพื่อนๆและ เอฟ ซี ทุกท่านที่ติดตามครับสวัสดีครับ